สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้พามันเที่ยวเขื่อนนะจ้าว่าจะมาหาหอยส่งสิบ่ได้ดอกพี่น้องน้ำคือสูงแท้ดู อาจจะได้หรือบ่ได้เฮาไปเบิ่งกันเด้อจ้าเด้อเบิ่งค่ะบรรยากาศ วันนี้เอาวิวสวยๆมาฝากด้วยค่ะพี่น้องจ้า พามาเที่ยวเขื่อนจ้า พี่น้องได้เรียกบักหอยจ้าหอยขมหอยขม หอยขมอเมริกาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งค่ะ บ่ซื้อมาเล่นอีกแล้วบ่ได้บักหอยอีกแล้ว
เกิบแล้วเนี่ย
นี่จ้ะพี่น้องเห็นบ่
น้ำเข้าเกิบแล้ว
เบิ่งพี่น้อง ป้ามือหยิบเอาก็ได้ค่ะนี่ บักหอยครับบักหอย
เขาอยู่
โอ้ยเปียกก็เปียกแล้วเด้อบัดนี้ นี่ค่ะ เห็นไหม บักหอย อันนี้ก็ได้หลายเท่าละ ลูกหอยเน่าเด้อ ไอ้นี่หอยกับก้าเฮ้ยพี่ซู มันมีที่แบบว่าน้ำตื้นๆ เหมือนหาดทรายน่ะสวยๆเด้ มันจะมีหอยแบบที่เคยกินปะ เนี่ยมันเป็นหอยเหมือนหอย ที่เขาเอามาเฮ็ดหอยดอง ละหลายๆเลยเดี๋ยวเฮาแวะเบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่ค่ะงมไปงมมาเจอฮอตคอฟิสว้าวตกลงไปแล้ว โอเค ลงน้ำไปลูกลงน้ำไป นี่ค่ะปล่อยมันไป เอา มีคอฟิตพร้อมพี่น้อง ปล่อยลงน้ำไปค่ะ เอา ต้องตักเอาแต่พี่น้องมันเลิก มันเลิกเด้พี่น้องจ้านี่ เห็นปะ เอาไว้น้ำเย็นๆ สบายสบาย จะได้น้ำเพิ่นนี่ค่ะได้ จะได้น้ำเพิ่นอัน น้ำเพิ่นสูงโพดจ้ะ อุ้ย นี่ค่ะตัวมีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องถ้าแม่นน้ำตื้นๆนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยนั่งเก็บนั่งโกดหินหยิบเอาหยิบเอาง่ายๆเลยพี่น้องเดี๋ยว หน้าฮ้อนเฮาสิมาใหม่ ค่ะ ได้พอแกงเหรอเบิ่งหอยจ้ะ เปียกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เปียกหมดแล้ว เบิ่งค่ะพี่น้องได้แกงแล้ว ว่าลำบากส่ำใด วิธีการหาหอยในอเมริกา โอ้ยทั้งหนาวทั้งลำบากทางก็ยาก โอ้ย เหมือนกันหนาวก็หนาวพี่น้องเอ้ย เฮ้ยหาหอยค่ะ แม่ ฮอดแล้วมองหาหอยพี่น้อง พุ่นได้กินแล้วเฮางมอยู่พุ่นเด้อแหลกพี่น้อง อ๋อมันแนว บอกว่ามีแต่หน่วยใหญ่ๆมานะว้ายใสงามไหมงามไหม ใส โอ้ย เออพี่น้องเห็นบ่เนี่ยเห็นบ่เห็นบ่ตะปุตะเปะเบิ่งกันนี่ อ๋อเป็นไงจัดการน้องหอย ดูหอยเบิ่งค่ะ เต็มเลยบ่ชัดเลย อุ้ย อันนี้ลูกเพิ่นอันนี้แม่เพิ่น เพิ่นพี่น้องบรรยากาศหาหอย หนาวเด้อพี่น้องเอ้ยหนาวแล้ว มันชุดหาหอยพี่น้องเปียกหมดเลยนี่ค่ะหอย หอยหอยหอยหน่วยใหญ่ๆเลยจ้า คู่ที่สอง น้ำอยู่ดอก สวยวิวสวย <laughs> ที่บอกแค่สวยนี่คือวิว <laughs> คนก็สวย ไผบ่ได้มาเสียใจเด้องานนี่ <laughs> อวดอวดหมู <laughs> อวดหมู นี่เบิ้งปิกนิกสองคนก็เป็นเด้อ <laughs>